กี่โมงแล้วหายไปไหนกันหมดล้วเนี่ยสุรศักดิ์ลาป่วยวิทูลไปหาหมอยังไม่เข้าเลยค่ะเฮ้ยทำไมพร้อมใจกันป่วยแบบนี้แล้วทำไมไปหาหมอตั้งแต่เช้าป่านนี้ยังไม่กลับ กอาไปมีตัวจะรักาแล้วสีวขอไม่รู้สึกอะไรเอาแกดีถ้าแกเอารีบพาไปโรงพยาบาลเร็วคุณสมศรีเข้ามานี่สิสมศรีได้ยินไหมเข้ามานี่หน่อยเออเท่าแกครับ สมศรีลาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ครับอ๋อเออเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาต่อว่าผมว่าทำไมเดือนนี้เราจะไม่ส่งของเอ่อคนส่งของของเราก็ตกจากหลังคารถนะครับเลยยังไม่มีคนส่งของัาโทรแล้วทำไมไม่บอกให้คนอื่นเขาขับไปส่งก่อนสิหรือจ้างรถขนของก็ได้อย่าให้เสียเครดิตกับลูกค้าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเราก็อยากดูแลลูกน้องอย่างดีที่สุด รีบส่งไปโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุดซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีค่ารักษาที่เกินจากประกันสังคมยังไงก็ต้องดูแลก,กันเพราะเขาทำงานให้เราเฮ้ย <c oughs> <c oughs> ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า ต่อไปนี้พวกเราทุกคนจะมีประกันชีวิตกลุ่มกันแล้วใครเจ็บใครป่วยหาหมอไม่ต้องไปต่อคิวครึ่งค่นวันแค่ไปโรงพยาบาลเพียงยื่นบัตรประจำตัวประชาชนคู่กับบัตรประจำตัวผู้เอาประกันภัยที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ที่เป็นคู่สัญญากับบริษัทประกันภัยโดยไม่ต้องสำรองจ่ายและหากใช้สิทธิการรักษาณนะโรงพยาบาลที่มีประกันสังคมอยู่ก็สามารถใช้สิทธิร่วมกันได้ทั้งหมด แค่นี้ก็รับการรักษาได้ทันทีอุบัติเหตุตกรถตกราไม่ต้องรอถามเท่าแกรีไปรักษาตัวก่อนหายแล้วค่อยกลับมาทำงานคใครทำงานดีขยันขันแข็งได้เลื่อนขัน้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มวงเงินความคุ้มครองให้อีกอทำงานที่นี่ดูแลกันเหมือนญาติพี่น้องขอให้ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันพวกคุณช่วยผม ผมไม่ทิ้งคุณแน่นอน